สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับลุงเรื่องว่านะครับวันนี้นะครับเรามาใน เรื่องของการแก้ไขปัญหานะครับ กับการที่งัวบ่เป็นสัดนะครับ นี่นะครับงัวแม่สาวสองตัวนี้นะครับ อายุสองปีแล้วนะครับบ่เป็นสัดนะครับ เราก็ได้ทำการ เช็คเบิ้งนะครับ ระบบสืบพันธุ์นะครับในการ หลังจากที่เราเศร้าเบิ้งรังไข่แล้วนะครับก็ ปรากฏว่ารังไข่ก็ปกติดีนะครับเราก็ได้ใส่ อ่าได้การใส่ฮอร์โมนนะครับ ในการเหนี่ยวนำนะครับให้มันเป็นสัดนะครับ ซึ่ง เขาได้เห็ดพร้อมกันนะครับสองตัวแล้วก็สามกับตัวดำนะครับ ปรากฏว่างัวกับเป็นสัด ทั้งสามตัวนะครับเขาก็ได้ไปผสมผสมรอบแรกไปเมื่อวานตอนเย็นนะครับแล้วก็เสาร์นี้นะครับเขาก็จะมาทำการผสมซ้ำอีกรอบนึงนะครับ นะครับสำหรับพ่อพี่น้องนะครับท่านใดนะครับที่รู้สึกว่างัว บ่กลับสัดนะครับ หรือว่าสาวสองปีกว่าสามปีบ่เป็นสัดนะครับ ก็ต้องลองหาวิธีแก้ไขเบิ้งนะครับลอง ตามหมอแถวบ้านนะครับ ให้เพิ่นไปเบิ้งให้นะครับว่าเกิดจากหยังนะครับ ว่าดีกว่าเราจะปล่อยให้มันเสียเวลานะครับ นี่นะครับ ใส่เวลาอยู่สามมื้อนะครับนี่มื้อที่สี่นะครับงัวก็เป็นสัดแล้วนะครับ หลังจากที่เราฉีดยานะครับ ใส่ฮอร์โมนเร่งไปนะครับ นี่เป็นสัดทั้งสองตัวนะครับ สามนะครับสามกับตัวแม่ดำนะครับเขาเห็ดไปสามตัวนะครับ โดยการฉีดยาเหนี่ยวนำนะครับ การแก้ไขปัญหา งัวนะครับที่บ่เป็นสัดนะครับ ซึ่งในเรื่องของการผสมติดก็จะเป็นอีกของเรื่องหนึ่งนะครับ ก็จะมีตัวติดตัวบอเป็นเรื่องปกติของการผสมเทียมอยู่แล้วนะครับ ผู้ลางคนก็โอ้ยบ่เฮ็ดดอกนะครับเฮ็ดไปกับผสมบ่ติดบ่คือขึ้นเองขึ้นหยังนะครับ นั่นก็คือเป็นความเชื่อของเพิ่นนะครับนี่นะครับ อวัยวะเพศบวมแดงนะครับ ซึ่งดีกว่าเราจะมาปล่อยให้เสียเวลานะครับเลี้ยงไปโดนนะครับเปลียงหญ้าเปลียงอาหารไป กว่าจะได้ลูกนะครับ นี่นะครับ ซึ่งวันนี้เราต้อง กล่าวให้ทันโลกนะครับเราจะมา ใส่แบบเดิมๆบ่ได้นะครับรอให้มันเป็นสัดเองตามธรรมชาติบ่ได้นะครับ ก็ต้องหาวิธีการ แก้ไขนะครับรักษานะครับหาหนทาง นี่ครับ เป็นว่าแม่สาวนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ ถึงเมื่อวานฝนตกนะครับเราเลยบ่ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับตอนที่มัน เริ่มเป็นสัดนะครับพอเป็นสัดตอนเมื่อวานตอนเช้านะครับ เราก็มาผสมตอนแรกแล้วครับมาจะมาซ้ำอีก เช้านี้นะครับว่าหลังจากเราเช้าเบิ่งเมื่อวาน ตอนเย็นก็เออไข่ก็ กำลังเริ่มจะตกนะเขาก็เลยได้ผสมไปแล้วก็มาซ้ำ ในเช้านี้นะครับแม่ดำอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้เพิ่งเริ่มเริ่มเป็นสัดเช้านี้นะครับ ตัวนี้มือที่สี่นะครับยังเริ่มเป็นสัดนะครับ แต่ตัวสาวสองตัวนั้นสามมือนะครับ ตัวนี้มือที่สี่นะครับ อวัยวะเพศนะครับบวมแดงนะครับ นะครับก็ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับพ่อพี่น้องท่านใดนะครับ ที่ รู้สึกว่างัวบ่กลับสัดนะครับคลอดลูกแล้วหาหกเดือนงัวบ่กลับสัดงัวสาวบ่เป็นสัดนะครับ ก็ลองนะครับปรึกษาหมอนะครับหมอเป็นแถวบ้านเบิ้งนะครับ ว่ามันเป็นน้ำหยังนะครับจะได้หาวิธีหาแนวทางนะครับในการแก้ไขนะครับ ดีกว่าปล่อยไว้นะครับเสียเวลานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ